กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ช่อง TC TIGER Control นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำนักเตะนะครับก็เป็นคลิปแรกของตั้งแต่มารีภาคนะผมก็ไม่ได้ทำคลิปแนะนำนักเตะนานมากนะก็ เดี๋ยววันนี้จะมาทำนะตำแหน่งแรกก็คือผู้รักษาประตูนั่นเองนะเดี๋ยวก็จะแนะนำทุกตัวเลยแล้วกันนะเนาะแต่ก่อนอื่นนะเพจผมที่3,000นะต้องไปสุ่มหน่อยนะ คือมันเห็นไม่ได้นะเพจ3,000นี่มันน่าสุ่มกับแพ็คแบบแพ็ครายวัน <laughs> คือถึงจะ untrade ก็เถอะนะครับแล้วก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนต่อได้นะครับ แล้วแลกเปลี่ยนก็เป็น untrade เหมือนกันนะ แต่แลกกับการที่เราจะได้นักเตะดีขึ้นนั่นเองนะครับมา ขอแบบ94ขึ้นอ่ะขอ94ก็พอนะฮะ นีมาก็ได้ครับนีมาแจกฟรีนะครับไปบอกมา เฮ้ย CB LB เฮ้ย9อะไรวะ98เหรอ98 97ครับผมโอ้โห ดีมาโคครับผมจังหวะนี้ ดีมาโคมาครับผมนี่ เรียบร้อยครับผม LB ตัวใหม่มาแล้วโอ้เพิ่งได้เตโอไป โอ้โหมันทำอะไรไม่ได้อะทุกคนนอกจากจะเอาไปแลกต่ออะโอ้โหเสียดายนะ ไปครับ โหเสียดายมากนะ น่าจะออก RB นะตอนนี้ขาดแคลน RB อย่างหนักนะ แพ็คนี้มันใช้95 98นี่ก็มีแค่ดีมาโคนั่นแหละนะ โอ้เสียดายนะน่าจะออกเป็น RB นะเมื่อกี้ โอเคช่างมันนะไม่เป็นไร อย่างน้อย <laughs> เราก็มาสุ่มต่อนะทุกคนจะคิดว่าดีมาโคเอามาแลกแพ็คเนี่ยคือมันไม่คุ้มอยู่แล้วแหละแต่สำหรับผมคือคุ้มเพราะว่า LB ผมมีเป็นเตโอแล้วนะแล้วเป็นเตโอร่าง UTOTS ด้วยนะก็เพราะฉะนั้นดีมาโคก็ลาก่อนแล้วกันนะ มาครับอันนี้สุ่มรอบสุดท้ายของผมนะก็จะใช้เป็นนิ้วก้อยแล้วก็กดไปนะเบาๆพอ ออกมา โอ้โหมาคีตยาน แล้วก็ เรียบร้อยครับเกลือนะพูดง่ายๆคือเกลือเลยนะตัวนี้ โอเคก็สะสมไปเรื่อยแล้วกันนะครับมาดูแพ็คอื่นสิอะไรไม่มีละอะไรผมเอาไปเทหมดแล้วนะ ก็อดใจไม่ไหวจริงๆครับเดี๋ยว ที่โอนเวลก็จะมาแล้วนะอีกไม่นานนะอีกไม่นานนะ โอเคมาครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนักเตะนะครับเริ่มตั้งแต่ประตู OVR 80 ถึง 83 ก่อนนะครับไป มาครับผมอันนี้จะเป็นการแนะนำประตูสดเลยนะเพราะว่าคือผมไม่อยากขี้เกียจในแล้วนะกดติ้งเนี่ยมันเสียเวลานะครับ โอเคนะครับเริ่มจากประตู OVR 80 นะครับประตู OVR 80 ที่ตึงๆเนี่ยมันจะเป็น แล้วก่อนนะผมไม่รู้ว่าอันนี้มันโชว์มาครบหรือเปล่านะแต่ว่า OVR แบบ9 91 ขึ้นเนี้ยก็ถ้า 91 ก็เป็นตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ครับสัญชาติอะไรสักอย่างนั่นแหละตัวนี้เขาเด่นเรื่องความสูงนะดูความสูง นี่190นะ แล้วก็นี่ซื้อเม็ดส้มมาใช้เลยนะสำหรับสายฟรีนะนี่ 1M เองนะ ก็ตัวนี้นะติ๊กไปนะครับติ๊กไปเลยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาสรุปนะครับส่วนเกป้ามันเตี้ยนะก็ถ้ามันแนะนำนะสำหรับผมอ่ะคือ190ขึ้นก็โอเคแล้วนะครับคือส่วนสูงนะ นี่ครับตรูบินนะตัวนี้นี่ส่วนสูงเด่นมากตัวนี้นะครับ199เลยนะ ใช้ได้ครับผมนี่ 2M นะครับซื้อเม็ดส้มไปนะครับนี่ ต่อไป จะเป็นเมนดี้นะตัวนี้เป็นตัวคลาสสิกเลยนะสำหรับ มือใหม่นะครับที่ยังไม่มีงบซื้อตัวก็ซื้อเม็ดส้มไปนะเมนดี้นะ ส่วนสูง 197เซนติเมตรครับถือว่าสูงมากนะ ต่อไป เป็นโจฮาร์ทครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวอดีต meta รอบที่แล้วนะภาคที่แล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะ meta อยู่นะก็เจอคนใช้อยู่ไม่ขาดสายครับตัวนี้ ก็ซื้อไปนะครับไอ้พวกนักเตะ OVR ต่ำกว่า 80 80 เนี่ยต่ำกว่า 90 ลงมาเนี่ยแนะนำให้ซื้อเม็ดส้มหมดเลยนะครับคือมันจะได้เก่งสุดๆไปเลยนะแล้ว OVR มันก็จะได้สูงขึ้นด้วยนะถ้าเราซื้อแบบ เม็ดอื่นมันก็จะ OVR มันก็จะต่ำกว่านี้นะแต่ว่ามันก็แล้วแต่งบนะนี่ครับ ต่อไปเป็นเฟรกนะครับตัวนี้จำได้ชอบใช้มากผมภาคก่อนนะผมชอบใช้มากตัวนี้นะ ซื้อเม็ดส้มครับนี่แค่ล้านเดียวเองนะราคาถูกกว่าตัวอื่นด้วยนะครับ ต่อไปไอตัวนี้เตี้ยนะเตี้ย ตัวนี้ล่ะตัวนี้ใช้ได้ครับนี่ตัวนี้ อะไรวะโพรวิเดล ไม่รู้นะอ่านชื่อมั่วนะแต่ตัวนี้จะราคาถูกกว่าเพื่อนนะถ้าใครสายแบบงบไม่เกิน 1M เนี่ยมาซื้อตัวนี้เม็ดส้มได้นะนี่900,000เองนะตัวนี้นะสายงบน้อยนะตัวนี้ได้OVR 9ประมาณ87 87นะประมาณนั้นนะ ส่วนประตูต่ำกว่า80เนี่ย ประตูต่ำกว่า80เนี่ย ผมยังไม่แนะนำแล้วกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่ประตูต่ำกว่า80เนี่ยเขาซื้อเป็นอะไหล่แลกกันนะราคามันเลยแรงนะ ก็แนะนำก็เนี่ย81ขึ้นแล้วกันนะ81ขึ้นนะ อ่ะมาสรุปครับ80ถึง83มีทั้งหมด10ตัวนะไม่ใช่สิไอ้พวกนี้คือผมเลือกไว้เฉยๆนะครับนี่6ตัวนะ6ตัวนะ ก็จะมีตัวนี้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 แนะนำให้ทุกคนซื้อเม็ดส้มหมดเลยนะเพราะว่าคือหนึ่งเลยนะไม่ได้ OVR สูงแล้วก็ถ้าเราซื้อเม็ดส้มไปเนี่ยก็แนะนำให้เราอัพอันนี้ครับการตอบสนองนี่การพุ่งตัว3แล้วก็ นี่ครับ shot stopper 1แล้วก็เป็นการส่งบอล1ครับ โกมันเราก็จะสามารถโกเราก็จะเหนียวขึ้น2เท่าเลยนะมันก็จะเก่งขึ้น2เท่าเลยนะก็ แนะนำเลยนะไอ้พวกนี้นะก็เม็ดส้มทุกตัวครับนะแต่ว่าถ้าใครงบไม่ถึงก็ แล้วแต่นะกันนะครับชอบสไตล์ไหนนะแต่ตูบินเนี่ยจะราคาสูงกว่าเพื่อนปกตินะเพราะว่าส่วนสูงเขาเนี่ยอยู่ที่199นะถ้าใครสายงบน้อยก็มาตัวนี้ได้นะครับนี่ราคาไม่เกิน100,000นะไอ้1 ล้านฮะ โอเคนะต่อไปไปดูประตู OVR 83ถึง87เลยนะไป มาครับโอเคนะผมก็จะไล่ตั้งแต่ราคาสูงแล้วก็ไปจนOVR สูงจน OVR ต่ำเลยนะฮะก็ มีประมาณนี้ครับเนี่ยถึง84นะที่ผมเลือกไว้นะเริ่มจาก87ตอนแรกครับ นิกโป๊ปตัวนี้โหดมากนะส่วนสูงที่199นะเหมือนตรูบินเมื่อกี้เลยนะแต่จะเป็นร่างอัปเกรดแล้วก็ ราคาเนี่ยจะแรงนิดนึงนะถ้าใครสายแบบไม่เน้นเกิน 5M เงี้ยเม็ดม่วงได้นะเม็ดม่วงได้นะหรือจะมาเชดนี่ก็ได้ครับเชดนี่ก็พอๆกันนะนี่ เม็ดม่วงเลยนะตัวนี้ได้เม็ดม่วงเหมือนกันนะแต่ราคาแรงกว่านิกโป๊ปนิดนึงเพราะว่ามันเป็น AI TOTY ครับก็การตอบสนองมันก็เลยจะดีกว่านะแต่ผมแนะนำนิกโป๊ปดีกว่านะส่วนสูงนะมันไม่ได้เกี่ยวกับ AI เลยนะแต่ผมแนะนำส่วนสูงมากกว่านะพวกโกพวกนี้นะ ต่อไปครับเป็นนอยเออร์ครับตัวนี้โกที่เก่งมากคนหนึ่งในโลกเลยนะของโลกฟุตบอลนะตัวนี้ เม็ดแดงได้ครับราคาไม่เกิน 5M นะเม็ดแดงเลยนะครับใครมีงบก็เม็ดส้มไปเลยครับตอนนี้ก็เก่งเหมือนกันนะผมก็เคยใช้นะร่างนี้นะเหนียวมาก ต่อไปนะเป็นดอนนารุม่าครับตัวนี้ก็เหมือนนอยเออร์นั่นแหละนะครับก็ซื้อไปนะครับเนี่ยแต่ราคาจะแรงกว่านอยเออร์เพราะว่าส่วนสูงมันเยอะกว่านอยเออร์นะนอยเออร์มัน192ไงนะครับดอนนารุม่ามัน196นะ ก็ถ้าใครงบน้อยก็นอยเออร์ดีกว่านะครับนะใครมีงบขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็นดอนนารุม่าก็ได้นะครับหรือโคเบลก็ได้นะโคเบลก็ได้นะครับ195นะตัวนี้ก็ตอนนี้ถือว่าคนใช้หลากหลายนะครับ นี่เม็ดส้มก็พอๆกับดอนนารุม่าเลยนะ ต่อไปเป็นไม้เมยองไม้เมยองเนี่ยผมไม่เคยเจอนะเคยเจออยู่นะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยเหนียวนะแต่ถ้าใครงบไม่เกิน 5M มาเล่นได้นะเพราะส่วนสูงพี่แกเนี่ย191เลยนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ อยู่ในเกณฑ์ที่โกเนี่ยควรใช้ได้นะก็คือโกสามารถใช้ได้นะตัวนี้นะ หรือใครซื้อเชนนี่9 TOTY ไม่ได้ก็มาล่างนี้ก็ได้นะนี่ราคาต่ำกว่านะ นี่ครับได้นี่เม็ดส้มเลยนะเม็ดส้มเลยตัวนี้นะเชนนี่นะ ต่อไปนะเป็นนี่ครับบอลนูตัวนี้เคยใช้นะครับเคยใช้นะครับเหนียวมากตัวนี้นะ นี่ครับนี่ราคาก็ถูกด้วยนะครับ 37M เองนะ 3.7M นะพอๆกับเชนนี่เลยนะครับแต่ผม แล้วแต่คนจะใช้นะว่าจะใช้ตัวอะไรนะ ต่อไปนะเป็น นี่ครับอีมิลมันเตเนสนะครับหรือว่าโกบอลโลกของเรานั่นเองนะครับตัวนี้ก็เคยใช้ครับผมเคยใช้อยู่เคยใช้เม็ดเทานะเทน5ก็ถือว่าเหนียวใช้ได้นะ ครับก็แต่ผมไม่เคยใช้เม็ดสูงกว่านี้แล้วนะเพราะตอนนั้นเป็นเปิดภาคมาใหม่ไงแล้วผมสุ่มได้ก็เลยเอามาใช้นะก็ลองเม็ดส้มดูครับน่าจะเก่งนะเพราะว่าเป็นโกบอลโลกเลยนะตัวนี้ต่อไปเป็นเมนดี้ครับผมตัวนี้ ก็เก่งอยู่แล้วครับสูง197เลยนะก็ถือว่าเหนียวนะ นี่ครับซื้อเม็ดส้มไปเลยนะอย่างที่ผมบอกไปนะจะได้ OVR 90เลยนะ ต่อไปเป็นโอนาน่าโอนาน่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบว่าวิ่งออกมาตัดบอลได้แล้วก็กึ่งวิ่งออกมาตัดบอลแล้วก็กึ่งปัดประตูได้นะก็คือสมดุลนั่นแหละนะโอนาน่านะ นี่ผมแนะนำให้ทุกคนซื้อเม็ดส้มไปเลยนะก็ใช้ไปเลยนะตัวนี้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะโอนาน่านะ ต่อไปครับเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะตัวนี้ก็เป็นตัวตึงของโกเหมือนกันนะเพราะส่วนสูงพี่แกเนี่ยอยู่ที่197เซนติเมตรเลยนะก็ แนะนำครับเหมือนเดิมครับเม็ดส้มนะไอ้พวก OVR ต่ำกว่า8เอ้ยต่ำกว่า90เนี่ยผมจะแนะนำเป็นเม็ดส้มก็แล้วก็เม็ดแดงนะแต่แล้วแต่คนจะเลือกนะก็บางคนเขาก็มีงบเอาแค่เม็ดม่วงก็เม็ดม่วงไปนะ ต่อไปถ้าเป็นนิกโป๊ปนะครับร่างกากนะครับก็ตอนนี้เม็ดส้มไปเลยนะครับเม็ดส้มไปเลยนะเนี่ยเดี๋ยวว่าจะซื้อมาเล่นอยู่นะสักตัวนึงแหละที่เป็นโกพวกนี้เดี๋ยวผมจะซื้อมาลองเล่นดูนะ ต่อไปเป็นแรมเดลครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะตอนนี้เม็ดส้มเหนียวมากนะครับราคาถูกด้วยนะนี่เหนียวมากนะแรมเดลนะ ส่วนสูงพี่เก๊แค่191อะนะครับแต่ปัดได้ดีมากนะก็ ใช้ได้หลากหลายครับโกพวกนี้นะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนเลือกเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ต่อไปนะเป็นโก OVR 87ถึง92ครับไปดูกัน โอเคนะครับก็ โก OVR 90 ขึ้นเนี่ย มันจะเริ่มมีโกที่มันใช้ได้เยอะแล้วนะครับอ่ะมาเริ่มที่ตัวแรกครับเอเดซอนตอนนี้ผมใช้อยู่นะปัจจุบันนะครับเม็ดม่วงนะครับถือว่าเหนียวมากตัวนี้นะครับ ถือว่าเก่งนะเป็นม่วงนะราคา 20M นะก็ถือว่า ไม่แรงเกินไปนะไม่แรงเกินไปนะสำหรับงบน้อยเนาะ ต่อไปเป็นคูตัวครับตัวนี้อดีตโก meta ของภาคที่แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็นี่ครับมาเม็ดฟ้าได้นะครับทางงบ 20M นะตัวนี้ก็เหนียวแล้วเม็ดฟ้าก็เหนียวแล้วนะ ต่อไปก็เป็นดอนนารุม่าครับตัวนี้ก็เคยเจอนะก็เวลาปัดเวลาเราใส่เรากดลูกปั่นนะมันก็จะกระโดดออกมาปัดได้นะครับตัวนี้นะก็เม็ดม่วงครับได้เลย ต่อไปสำหรับ นี่ครับสำหรับคนรวยนะครับลูนินตัวนี้แนะนำนะเพราะว่าราคาแรงมาก แต่เม็ดพวกเนี้ยคือคนขายมันเยอะนะเพราะว่าคือลูนินเนี่ยคือเขาซื้อไปตีบวกขายกันนะครับแล้วคือมันก็เลยเกิดมาเป็นฟ้าหมดเลยนะนี่ ก็แล้วแต่คนจะเลือกนะครับหลากหลายไซส์หลากหลายราคานะแต่ว่าผมแนะนำเนี่ย งบ 20M เนี่ยไปเอเลซอนดีกว่านะเพราะลูนินมันไม่ได้สูงเยอะเลยนะมันสูงแค่192ครับนี่ก็พอๆกับเอเลซอนเลยนะแต่ว่า เอเลซอนเนี่ยราคาถูกกว่านะครับเนาะ ต่อไปนะเป็นตัวไม้เมยองนะครับนี่ตัวนี้ เคยเจอเหมือนกันนะเคยเจอนะตอนนั้นเป็น Full AC นะครับแล้วเขาใช้ตัวนี้เม็ดม่วงมั้งนะก็รู้สึกว่าไม่ได้เหนียวอะไรมากนะก็ให้ปานกลางแล้วกันนะสำหรับสายงบน้อยเนาะไม้เมยองนะเพราะว่าส่วนสูงมันก็ได้เหมือนกันนะ ต่อไปนะครับนี่ครับผม UI Simon นะตัวนี้ ก็เคยเจอนะเคยเจออยู่นะแต่ว่าเป็นร่าง TOTS นะร่างนี้ก็ สำหรับคนสายงบน้อยเหมือนกันแล้วกันนะนี่ได้เป็นม่วงนะส่วนสูงที่แก190บวกนะ ต่อไปเป็นเอเลซอนร่างนี้นะครับนี่ราคาก็จะถูกลงมากว่าเอเลซอนร่างเมื่อกี้นะเมื่อกี้ 20M ได้เม็ดม่วงอันนี้ 20 25M ได้เม็ดแดงเลยนะก็เก็บอีก 4M ได้เม็ดแดงเลยนะร่างนี้นะหรือจะมาใช้ร่างนี้ก็ได้นะครับนี่มันก็คล้ายๆกันนะแค่ OVR ต่ำกว่า9เอ้ยแค่ OVR ต่ำกว่า1เองนะ ต่อไปนะเป็นบอลนูครับตัวนี้เคยเจอเหมือนกันนะเคยเจอมากตอนนั้นเคยเจอเม็ดฟ้ามั้งนะก็ รู้สึกว่าเหนียวนะครับเพราะว่าส่วนสูงมัน195ด้วยไงนะครับ ก็ประตูเนี่ย เผื่อใครถามนะว่าประตูถ้าจะเหนียวขึ้นมันต้อง train เท่าไหร่ผมแนะนำนะ train 15ขึ้นนะ เพราะว่าประตูณปัจจุบันของผมเนี่ยก็ train 15ก็เหนียวแล้วนะ ต่อไปนะเป็นดอนนารุม่าร่างนี้นะก็ เป็นร่างที่แบบว่าคนใช้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าOVR ไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ งบ 25M เนี่ยได้เม็ดแดงเลยนะตัวนี้นะครับเหนียวมากนะตัวนี้ดอนนารุม่านะ ต่อไปเป็นอังเดรโอนาน่าร่างนี้นะก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะตัวนี้นะครับนี่ 20M ได้เม็ดแดงเหมือนกันนะเหมือนดอนนารุม่าเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นทิโบคูตัวครับนี่ร่างกากสุดนะก็ได้เม็ดแดงเหมือนกันนะ 20M นะ ต่อไปดอนนารุม่าร่างกากสุดนะครับร่าง90นี่ 20M ได้เม็ดแดงเลยนะครับแถมเศษเหลือ2ล้านนะครับก็ ซื้ออะไรเองก็ได้นะ 2M นะ ต่อไปนะเป็นโคเบลร่างนี้นะตัวนี้เคยเจอมานะเหนียวมากนะตัวนี้ นิยมใช้เม็ดแดงกันนะก็เก็บ 5M นะครับแล้วซื้อเม็ดแดงนะครับถ้าใครอยากได้ OVR สูงกว่านี้ก็เนี่ยไปดอนดารุม่ากับโอนาน่าก็ได้นะครับก็ส่วนสูงก็พอๆกันกับโคเบลเนาะ ต่อไปนะเป็นไอตัวนี้นะเคยเจอมาแล้วผมเหนียวมากนะตัวนี้นะครับส่วนสูง199เลยนะนี่ครับ ได้ 20M ได้เม็ดม่วงนะก็ถือว่าดีนะตัวนี้นะครับส่วนสูงดีมากเลยนะ ต่อไปนะเป็นเมนดี้ร่างนี้นะนี่ร่างนี้ผมก็เคยเจอมานะก็ถือว่าเหนียวเหมือนกันนะ 20M ได้เม็ดแดงเลยนะก็ถือว่าได้อยู่นะตัวนี้นะ ไมเออร์ครับนี่ตัวนี้ก็เคยใช้เหมือนกันนะครับนี่ ตอนนี้คือการ์ดมันเก่าแล้วครับราคามันเลยลงถูกนะนี่ก็สามารถไปตามกันได้นะครับแค่ 14M เองอะนะงบ 20M ก็เสียเหลือ 6M แล้วคุณก็ซื้ออะไรมา train ก็ได้นะงบ 6M นะ เนี่ยเก่งครับไมเออร์ ต่อไปโอนาน่าร่างนี้ครับนี่ร่างนี้ก็คล้ายๆกับร่างนี้เลยนะแต่ว่าผมแนะนำเป็นร่างข้างบนนะเพราะว่ามัน OVR สูงกว่าเนาะ แต่ร่างนี้ก็จะราคาต่ำลงมาหน่อยนะเมื่อกี้เม็ดแดง 20M นะเนี่ยตอนนี้ 10M เองนะเนี่ยได้เม็ดส้มเลยนะนี่ นะครับต่อไป เป็นเอลิซอนร่างกากครับผมนี่ร่างกากสุดนะตัวนี้นะครับเจอเม็ดส้มมานะครับเหนียวมากตัวนี้นะครับก็งบ 10M นะครับก็ราคาถูกมากนะเอลิซอนนะ ก็แนะนำนะครับตัวนี้สำหรับงบ 10M นะแล้วอยากได้ประตู OVR 90 ขึ้นนะครับเอลิซอนตอบโจทย์นะ ต่อไปนะเป็น บอนูร่างนี้เนี่ยร่างนี้ก็ถือว่าเก่งนะก็เคยเจอเหมือนกันมานะตัวนี้แน่ นิยมเม็ดส้มครับนี่เม็ดส้มเหมือนเดิมนะครับ นี่ต่อไปนะบานูซานะลืมไปได้ไงเนี่ยตัวนี้นะโกระดับโหดเลยนะตัวนี้นะ 20M เนี่ยได้เม็ดส้มเลยนะก็ถือว่าโหดมากนะครับแล้วเหนียวด้วยนะ เหนียวมากนะครับนี่เอเนวินวันเดอร์ซานะตัวนี้ก็เคยใช้อยู่นะภาคเก่านะมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะเพราะว่าวันเดอร์ซาก็คือวันเดอร์ซานะครับ ต่อไปเป็นไม้เมยองร่าง TY ครับนี่ร่างนี้ผมไม่เคยเจอมานะแต่คิดว่าน่าจะเหนียวอยู่นะเพราะว่าราคาเนี่ยไม่มีคนซื้อไม่มีคนขายนะแต่ว่าเม็ดแดงมีคน ซื้ออยู่นะนี่เม็ดม่วงก็มีคนขายนะก็ใช้ได้ตามหลากหลายครับโกเนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้เป็นอะไรเนาะ ต่อไปนะเป็นโอนาน่าครับผมร่างนี้นี่เอ้ยไม่ใช่ผิดตัวนี่มันเอเดสันนะฮะโอนาน่าร่างนี้ครับเคยเจอมานะเม็ดส้มเหนียวนะครับเหนียวใช้ได้เลยนะแต่ว่าลูกปั่นเนี่ย ลูกปั่นผมไม่รู้ว่าร่างนี้นะอาจจะเป็นเฉพาะร่างนี้ก็ได้ลูกปั่นรู้สึกว่าโอนาน่ามันปัดไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าผมเจอร่างนี้มานะแต่ว่าร่างอื่นไม่รู้ว่าจะปัดได้ปกติหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะเป็นปีเตอร์เช็คนะผมตัวนี้ขาดไปไม่ได้เลยนะสำหรับโกนะเพราะว่าส่วนสูงพี่แกเนี่ยพอๆกับวันเดอร์ซายนะ นึกถึงวันเดอร์ซายนะตัวที่ตีคู่ขึ้นมาก็คือปีเตอร์เช็คนะครับก็นี่ครับนี่งบ 10M นะครับงบน้อยครับซื้อได้นะครับซื้อวันเดอร์ซายเนี่ยมากกว่าแพงกว่าประมาณ 10M นะก็ แล้วแต่คนจะใช้แล้วกันนะแบบเนี้ย OVR ห่างกันแค่1เองนะก็ไม่เยอะอะไรมากเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นโก OVR สูงสุดแล้วนะก็คือ92ไม่ใช่อันนี้892อะไรวะนะ9 93สินะผิดนะขออภัยนะ93ถึง OVR สูงสุดเลยนะ90เท่าไหร่วะใส่99ไปนะ โอเคไปนะครับไปดูกัน นี่ครับผมมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลยนะครับ ก็เอ้ยไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าตัวใช้เนี่ยมันเยอะมากนะอ่ะเริ่มจากดอนนารุม่าครับตัวนี้เหนียวแน่นอนนะครับสำหรับแบบว่าสุลต่านดูไบนะก็สามารถซื้อพี่เกมไปเล่นได้นะงบ 500M เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะอีก 30M ก็อีก 60M ก็ อะไรเองก็ได้นะซื้ออะไรทีมันก็ประมาณ 10M 10 กว่า M เองนะที่เหลือก็เสริมตำแหน่งอื่นนะแม่ก็เก็บไว้นะให้มันเป็นเศษเหลือซื้อตัวอื่นเนาะ ต่อไปนะเป็นเชสนี่นะครับร่างนี้ยังไม่เคยเจอนะร่างนี้ก็น่าจะเหนียวอยู่นะเห็นเขาว่ากันนะครับ นี่ครับถูกกว่าดอนนะถูกกว่าดอนนารุม่าประมาณ100 กว่า M นะก็นี่ครับเชสนี่ก็ราคาถูกกว่าเนาะมาใช้ได้นะครับต่อไปโคเบลร่างนี้ครับเคยเจอมาแล้วนะผมเม็ดม่วงนะบอกเลยว่าโคตรเหนียวนะตัวนี้ นะผมแนะนำเป็นอย่างมากเลยนะตัวนี้นะสำหรับงบน้อยนะเนี่ยงบ 300M เนี่ยได้เม็ดส้มเลยนะสำหรับโคเบลนะถ้าไม่มีตังค์ซื้อเชนนี่กับดอลลาร์นะมาโคเบลได้นะครับ ต่อไปนะเอเวนวันโดซาร่างเทพนะครับร่างนี้ก็เคยเจอมาเหมือนกันนะประมาณเม็ดม่วงนะเนี่ยเก่งนะเก่งมากนะแต่ตอนนี้คือคนดองขายเยอะมากนะเพราะว่า น่าจะเป็นเพราะว่าโกเนี่ยมันเก่าแล้วนะแล้วโกตัวใหม่เนี่ยมันเข้ามาเยอะนะก็สุลต่านทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะเทขายกันให้ยับนะครับแล้วก็ไปซื้อตัวอื่นแทนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับวันเดอร์ซาก็เลย หงอยเลยทีนี้ครับแต่ว่ามันก็ยังจะมีคนเล่นอยู่นะครับก็ยังไม่หายไปหรอกนะครับคนเล่นก็ยังมีต่อเนื่องนะวันเดอร์ซานะ ต่อไปเอลซอนร่างนี้นะครับยังไม่เคยเจอนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเหนียวเหมือนกันนะครับน่าจะเหมือนร่าง TY แหละแต่น่าจะเก่งกว่า2เท่านะนี่เม็ดส้มไปเลยนะ แต่ส่วนใหญ่คนที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้เป็นม่วงกันนะแล้วเขาก็เก็บมาเคราโนไปตีเม็ดแดงกันเอาเองนะเพราะว่าราคามันก็แพงไปนะสำหรับเม็ดแดงของบางตัวนะที่เป็นโกนะ ต่อไปนะครับยานโอบักตัวนี้คือที่ผมพูดมาเนี่ยไอ้นักเตะไอ้โกที่มันต่ำกว่า90เนี่ยผมจะไม่พูดเลยนะแต่ตัวเนี้ยขอพูดหน่อยเพราะว่ามันเก่งมากนะตัวนี้เคยเจอมาแล้วนะครับแล้วผมก็มีด้วยนะผมก็ใช้อยู่ด้วยนะในทีมรองของผมนะ ก็เหนียวครับเนี่ยบางช็อตก็เซฟได้บางช็อตก็เซฟไม่ได้บ้างนะครับแต่ว่าคือคนส่วนใหญ่ที่เขาแนะนำกันเนี่ยคือเขาจะแนะนำ OVR ไม่ใช่ OVR สิสูง190ขึ้นนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเล่นตัวอะไรก็ได้นะขอแค่มันพอมันปัดได้ก็มันก็ดีแล้วนะเนาะ ต่อไปนะเอเดซอนร่างนี้นะครับนี่ AI ก็จะเก่งมากนะตัวนี้ได้เม็ดส้มมาเลยนะเนี่ยเห็นไหมคนที่ขายมันเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า คนที่มันใช้เอเดซอนแบบร่างเนี้ยเขาก็น่าจะไปซื้อร่างนี้กันแล้วนะครับนี่ร่างนี้ก็ เน่ามาเหมือนมาเดซาเลยนะนี่คู่เลยนะ ต่อไปนะเป็น ปีเตอร์ชเมเคิลครับร่างนี้นี่ ร่างนี้เนี่ยก็ไม่เคยเจอมานะไม่เคยเจอนะแต่คิดว่าน่าจะเหนียวครับสไตล์เอเดซอนนะครับแต่น่าจะเก่งกว่าตรงที่เป็นตำนานนะ นะครับแล้วก็ราคาพอๆกับเอเดซอนแล้วนี่นะครับ ส่วนสูงก็เท่ากันด้วยนะครับต่อไปเป็น UI ซีมอนครับตัวนี้เจอมาแล้วนะครับผมเม็ดม่วงนะครับถือว่าโคตรโหดเลยนะตัวนี้นะครับ คือมันเป็นโกเกลือนะมันคือโกเกลือแห่ง UTOTS นะครับเอ้ย TOTS สิแล้วคนที่มันสุ่มได้ตัวนี้เยอะๆนะครับก็ซื้อมาตีบวกขายนะครับเนี่ยเห็นไหม ซื้อมาตีบวกขายบางคนก็ซื้อมาตีบวกเล่นเองก็ได้นะครับ ต่อไปนะเป็นปีเตอร์เช็คครับร่างนี้นะครับเนี่ย ร่างนี้ก็เหมือนวันเดอร์ซาร์เนี่ยแต่ว่าร่างนี้ที่มันยังมีคนมาซื้อแล้วก็คนขายอยู่เพราะว่าราคามันไม่แรงเกินไปนะครับราคามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอซื้อได้นะครับตัวนี้นะและส่วนสูงก็เยอะด้วยนะครับ นะแล้วก็การ์ดสวยนะครับการ์ดสวยนะครับอีกอย่างนึงคือการ์ดสวย ต่อไปนะเป็นดอลลาร์มาร่างนี้ครับก็เคยเจอมาแล้วเหมือนกันนะเม็ดม่วงนะตัวนี้นะส่วนใหญ่โกที่ผมเจอเนี่ยจะเจอเม็ดม่วงนะเพราะว่า โกเม็ดแดงบางตัวเนี่ยราคามาแรงไปนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยไม่อยากเอางบเนี่ยไม่อยากเอาเงินเนี่ยไปลงกับประตูมากเกินไปนะครับนะก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเจอเม็ดม่วงมากกว่าเนาะก็เหนียวครับตรงนี้เม็ดม่วงก็เหนียวแล้วนะ ครับ ต่อไปเป็นมาร์ติเนสครับผมร่างนี้เคยเจอเม็ดเขียวมานะก็ไม่ได้เจอเม็ดม่วงนะแต่เจอเม็ดเขียวมาก็รู้สึกว่าเหนียวใช้ได้นะตัวนี้นะเนี่ยแต่ว่าคนที่ขายมันจะเยอะหน่อยนะเพราะว่า ก็อย่างว่าเลยนะเขาเป็นซื้อตัวอื่นอยู่แล้วนะตัวนี้มันก็เก่าไปแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับ แต่ว่าบางคนนะอาจจะน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเนาะตัวนี้นะครับสำหรับมาร์ติเนส ต่อไปนะเป็นตัวสุดท้ายนะก็คือเชสนี่ครับตัวนี้ก็เหมือนไอยูไอซีมอนนะครับนี่ บางคนสุ่มได้เยอะนะครับแล้วมันซื้อมาตีบวกขายกันไม่ก็ตีบวกเล่นนะครับเนี่ยแล้วคนซื้อเนี่ยมันมีเยอะด้วยนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งนะครับส่วนสูงก็เยอะนะนี่นะครับเหมือนร่าง TOTY อะไรนะครับ ก็ คนใช้เยอะนะครับสำหรับเชสนี่ร่างนี้นะเหนียวนะครับ โอเคนะประมาณนี้โกตัวอื่นเนี่ยที่มันต่ำกว่า190เนี่ยอย่างเตอร์สเตเกนหรือว่าเอเดสันเนี่ย หรือว่าแบบเนี่ยโจฮาร์ดลืมพูดไปนะครับโจฮาร์ด ลืมไปได้ไง โจฮาร์ดตัวนี้นะครับก็เก่งนะส่วนสูงก็เยอะนะส่วนใหญ่เขาซื้อเนี่ยก็ซื้อเป็นม่วงไปเล่นกันนะเม็ดแดงมันราคาแรงไปนะ นะครับ แล้วก็ที่อย่างที่ผมบอกไปครับ โกที่ต่ำกว่า180เนี่ยไอพวกเอเดซันหรือว่าไอตัวนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดนะเพราะว่าคือโกพวกเนี้ยถามว่ามันมีคนเล่นไหมมันก็มีครับ แต่ว่าส่วนสูงเนี่ยมันต่ำกว่าเกณฑ์นะที่ผมแนะนำไปนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าโกเนี่ยสูง190ขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วนะต่ำกว่านี้ก็ไม่เคยเจอนะ ก็ที่เคยเจอก็มีโอบักครับนี่โอบักก็ถือว่าตึงแล้วนะตัวนี้นะสูง188นะแต่ว่ากระโดดปัดได้ดีมากนะลูกปัดเนี้ยมันกระโดดออกมาปัดได้เลยนะก็ถือว่าตึงอยู่นะตัวนี้นะครับ เม็ดม่วงครับนี่แต่ราคาจะแรงนิดนึงนะเพราะมันเป็นการ์ด UCL นะครับ นะ โอเคนะประมาณนี้สำหรับบรรดาโกทั้งหลายแหละนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะที่ผมได้ทำการพูดไปนะก็ แนะนำครับส่วนสูงเนี่ยคือสำคัญมาก ถ้าใครเน้นออกมาตัดบอลก็เลือกเป็นโอนาน่าก็ได้นะมันก็ออกมาตัดบอลดีเหมือนกันนะโอนาน่าแล้วก็อีกตัวนึงก็เป็น ทักตัวนั่นแหละนะก็ไปดูค่าพลังกันเอาเองนะผมขอไม่เจาะลึกแล้วกันนะถ้าผมเจาะลึกคือเสียงผมจะหายไปหลายวันเลยนะเพราะว่าผมต้องพูดเยอะมากนะ แต่โดยรวมครับดีนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวดูเลยเอลซอนเนี่ยเห็นไหม เม็ดม่วงเทน15ครับเนี่ยแค่นี้ก็เหนียวแล้วนะครับนี่ นะค่า stat ก็ความว่องไวความเร็วการวิ่งนะครับความแข็งแรงปฏิกิริยานะครับ ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะสำหรับตัวนี้สำหรับผมขึ้นเหนียวแล้วนะเอลซอนล่างนี้นะเนี่ยโอบะผมก็ใช้อยู่นะเนี่ยแค่เทน5เองนะเทน5เนี่ยดู stat ไป100แล้วนะก็ถือว่าดีมากเลยนะ สองตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นหลักเลยนะส่วนอีกตัวนึงเนี่ย สำหรับงบที่แบบว่างบน้อยเนี่ย ก็ตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้คือมันเป็นโกแบบที่โกหายากนะตอนนี้คือสุ่มไม่ได้แล้วแล้วมันหาไม่ได้แล้วด้วยนะใครมีก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะ ตัวนี้เป็นชิลูนะครับร่าง goalkeeper นะประมาณฤดูกาลที่แล้วมั้งนะมันก็ใช่แล้วน่าจะดูฤดูกาลที่แล้วนะประมาณนั้นนะครับ ที่เขา ที่ไมค์เมยองโดนใบแดงไปนะครับแล้วก็เขาก็มารับตำแหน่งผู้รักษาประตูแทนนะครับก็ได้เลยนะครับตัวนี้เก่งเลยนะ ก็ไม่ได้ทำแล้วกันนะคือบางคนเนี่ยมัน ไม่มีนะแต่ถ้าใครแบบว่ามีนักเตะ OVR 90ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ดองดูเด็กไว้เยอะๆเนี่ยมาตีบวกพวกนี้เล่นได้นะก็โหดนะเนี่ยผมก็เอาดูเด็กที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยมาตีบวกเอเลซอนนะ โอเคนะประมาณนี้นะสำหรับ goalkeeper นะครับต่อไปคลิปหน้าก็จะเป็นทางด้านของ CB LB แล้วก็ RB นั่นเองนะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TC Tiger คนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าทุกคน bye วันนี้เสียงหายมากเลยนะพูดไปเยอะมากเหมือนกันนะครับ